ไงสัตว์เฉย
เอาไว้กำไร
นี่ไงผม
มึงว่าไง
ผมฝากพี่
พี่ว่างวันเนี้ยพี่ทำอะไรอ่ะ
สมาชิกเพิ่มเหรอ
ใช่ครับคือตอนนี้ผมกำลังทำอยู่แล้วว่าวันที่หนึ่งผมจะนัดรวมทั้งหมดเลยแล้วก็แบบมารู้จักกันทุกคนนะครับ
หมอเยี่ยวครับสวัสดีครับหมอเยี่ยว
เป้าหมายมันจะเป็นแบบไหนไง
ใช่เหรอวันที่หนึ่ง
อุ้ยเหี้ยทีมด้านเลยกันเลยอ่ะ
วันที่หนึ่งผมจะนัดรวม
อุ้ยพี่พี่
แล้วตอนนี้มีกี่คนแล้วอ่ะ
ตอนนี้เหรอครับถ้าผมนับรวมๆก็ประมาณยี่สิบกว่าได้
ยี่สิบกว่าใช่ไหม
พี่ตาทำอะไรครับบอก
แล้วมันต้องมีประมาณกี่คน
หาคนอยู่
ไอ้พวกสายฟ้าก็อยู่ใช่ปะ
ใช่พี่
ไอ้ไอ้ไอ้อีกคนหนึ่งใครนะไอ้ซูดปะ
ซูดซูดซูด
เออโอเค
ใช่
พี่เอาเอาเอาที่มีแก๊งไม่มีแก๊งครับ
ใช่แต่
น้องไปอยู่ด้วยโอเคไหม
แต่
อะไร
ผมยัง
น้องออกตลอดอยู่พี่ด้วย
มาดิ
แต่ผมยังไม่นั่นไงยังไม่รับคือแบบ
โอเคไหม
ก็คือว่าวันที่หนึ่งอ่ะผมจะพูดถึงเรื่องเป้าหมายของแก๊งนะครับเป้าหมายของแก๊งแล้วก็ใครที่รับได้ในการส่งของแก๊งหรืออะไร
น่าจะเป็นต้นปี
ถ้ารับได้ก็อยู่แต่ถ้ารับไม่ได้ก็เชิญออกครับอันนี้วันที่หนึ่งคือเรียกมาคุยเฉยๆกับประชาชนทั้งหมด คนที่เขาจะ
ไม่เราเราไอ้ตอจะคุยได้ไอ้ตอไปแท็กซี่อยู่
ไอ้ไอ้ตอสมันคุยไม่ได้ครับปล่อยให้มันอยู่นั่งฟังครับพี่
อ๋อโอเคโอเค
ก็คือวันที่หนึ่งอ่ะผมจะนัดมารวมใช่ครับผมจะนัดรวมให้มาคุยกันแล้วก็เป้าหมายของแก๊งว่าเป็นยังไงแต่เราจะไม่เปิดตัวว่าเราจะสร้างแก๊งครับนึกภาพออกปะเพื่อว่า
อ่านึกออกนึกออก
เราต้องแบบ ทำก่อนแล้วก็จะทำการฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ส่งของแก๊งเพื่อที่จะแบบดันดันกันขึ้นมาแล้วก็แบบค่อยเปิดสูตรเต็มแบบเต็มตัวพี่
นึกออก
มีสูตรด้วยเหรอ
ใช่ผมจะใส่สูตร
สูตรอะไรสูตรคูณสูตร Excel เงี้ยเหรอซัมอะไรเงี้ยเหรอหรือว่าไง
เออใส่คอแทนครับพี่
อ๋อโอเค
ใช่ข้างหลังก็จะติดก็ติดป้ายเซียรังสิต
ก็ก็นั่นแหละพี่ก็คือว่าเดี๋ยววันที่หนึ่งอ่ะพี่เปาคิดว่าไงอ่ะ
เสียเสียรังสิต
ตอนนี้ขาดกี่คนนะ
มันมันไม่จำกัดอยู่แล้วครับพี่เพราะว่าวันที่หนึ่งอ่ะคนบางคนเขาไม่เห็นด้วยเขาว่าไม่อยากอยู่เขาไปครับแค่นั้นเองวันที่หนึ่ง
ถ้าหมอฝากน้องชายหมออีกคนได้ไหม
ใคร
อ่ะก็ต้องสูตร
น้องชายหมอ
ต้องพามาแนะนำให้รู้จัก
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวหมอพามาแนะนำให้รู้จักนะ
คุณเปาตอนนี้
น้องชายน้องชาย
มีอาวุธอะไรบ้างครบยัง
พี่เปาเคยเห็นหรือยัง
ได้สนับ
ใครน้องชายหมอคือใคร
น้องชายหมอม้าค่ะ รู้จักไหม
ใครนะ
หมอม้าน้องชายหมอแท้ๆเลย
อ่าลองลองลองถามพี่เปาดูอ่ะเพราะว่าผมผมตั้งพี่เปาเป็นเสนา
เสนารับทราบค่ะงั้นเดี๋ยวหมอพามารู้จักนะคะพี่เปา
เสนาอะไรวะ
ต้องบอกว่าเป็นผู้ผู้อาวุโสอะไรอย่างเงี้ย
อาวุโสไง
เออ
ก็เสนาผู้อาวุโสก็แก่ก็
ว่ากูแก่เหรอ
เอ้ยไม่ไม่ไม่
มึงโดนคนแรกเหรอไอ้สัตว์
สามเจ็ดเขาแก่แล้ว
กูไม่ได้แก่สามเจ็ดก็เฮียแล้วสามสาม
เอ้าพี่เปาอายุเท่าไหร่นะ
สามสาม
อ๋อสามสาม
พ่อ
ครับ
เสนาเสนานิคมเหรอหรือซอยซอยเสนาตรงเมเจอร์ใช่ปะเออไปบ่อยแถวเกษตรอะแถวนั้นเสนา
เด็กเหรอพี่
ผมอยู่เซีย
คอนโดคอนโดหลังนึงเหรอ
ไม่ก็เข้าใจว่าช่วงนี้ปออฟอะไรพี่เปาก็ได้ไปแล้วพระรามเก้าบ่อยหรือว่าพระรามแปดนะ
เฮ้ยพระรามเก้าเดอะดักหรือเปล่าครับพี่พี่เปาเดอะดักหรือเปล่า
อะไรนะ
ตำรวจครับตำรวจตำรวจตำรวจครับตำรวจครับผมโดนคนเสื้อคนผมผมผมชมพูต่อยอ่ะตำรวจลงแบงค์ลิ้นเลย
เอาจริงนะผมไม่เห็น
ก็เนี่ยพี่คือวันที่หนึ่งอ่ะผมจะนัดรวมทุกคนแหละประชาชนที่อยู่ในดักแชทอ่ะแล้วก็เดี๋ยวมาคุยกัน แล้วก็จะเรียกอ่าซุดซุดสายฟ้าชุดชุดของเราเสียไม่ได้ที่เขาอยู่มาก่อนอ่ะเรียกมาคุยตัวหลัก
ไม่แล้วมึงตั้งกูเป็นไอ้ที่ปรึกษงที่ปรึกษาอะไรมึงรู้แล้วใช่ป่ะว่าไอ้สายฟ้ากับซุดเขาอนุมัติแล้วใช่ปะล่ะ
ใช่พี่เขายินดีมากเลยที่ได้พี่มาเป็นคนแก่ประจำอาวุโส
คนที่ปรึกษา
คนแก่แล้วเหรอเหี้ย
ไปละลี
เฮ้ยผมพูดผิดเหรอเฮ้ยโทษ
กูไม่แก่
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าคนมีมีอายุค่ะใช่ใช่
ย้อย ใช่ใช่ครับ
เหมือนกันอ่ะจริงๆก็แก่เหมือนกัน
พี่พี่เป็นผู้อาวุโส
ไปกับพี่ว่าสกายได้ไหมพี่ว่า
มึงจะว่ากูสามเจ็ดเดี๋ยวกูอายุไม่ถึงสามเจ็ดไหม
จะไปกับพี่เปล่า
แป๊บแป๊บแป๊บหนูเมอแป๊บ
มางั้นก็มามากับพี่มันไปเมื่อรถไปเมื่อรถไป
เออ
ก็นั่นแหละพี่คือวันที่หนึ่งเดี๋ยวผมเรียกรวมครับ
จริงๆนะแต่หน้าพี่เหมือนยี่สิบกว่าพี่
แต่มันมีคนที่เกตถึงแบบแล้วก็มีอาวุธอะไรพร้อมอ่ะ
เฮ้ยพี่พี่ไม่แน่ใจว่านี่ไม่ใช่อาวุธหรือเปล่าน้องชาย
เออใช่ครับพี่ก็คือที่ผมบอกอ่ะคือแบบบางคนเขาก็มีอาวุธกันแล้วเขาก็สนใจที่จะอยู่ด้วยไงผมว่ายินดีมากเลยครับถ้าแบบเป้าหมายมันไปที่ทางเดียวกันอ่ะ
ใช่
มีที่ว่างให้ตำรวจคนหนึ่งไหมแบบเฉยจะไปอยู่ด้วย
เป้าหมายกูอ่ะมีอย่างเดียว
แทงกู
ได้ใจหมอย้อย
หมอย้อยเท่านั้น
นั่นแน่นั่นแน่
รู้สึกก่อนแพ้
อุ้ยมดเต็มพื้นเลยอ่ะลามแล้ว
รู้สึกก่อนแพ้นะคะ
ความแค้นนี่ความแค้นที่เราโดนนี่ลืมไปแล้วเหรอ
แพ้ตั้งแต่เกมเริ่มแล้ว
เนี่ยกูมาดูคน
แพ้แต่อยู่ในมุ้งเลยเฮ้ยฮะ
เราไม่เอาแมวคืนบ้างเหรอ
อะไรนะ
เราไม่เอาคืนเหรอเราโดนตอนแรกวันตอนก่อนก่อนอ่ะโดนเยอะเลยอ่ะ
ตอนเนี้ยอารมณ์อารมณ์พี่เปาคงคงแบบจะมีเพียงเธอรักเพียงแต่เธอ
ไม่แล้วต๊อตตีผมอ่ะ
เธอได้รัก
พี่เอาต๊อตตีผมไปไว้ไหนอ่ะ
ต๊อตตีรามไม่ใช่เหรอ
ต๊อตตีไหนวะ
เอาก็พี่เอาบอส
จริงๆอ่ะหมอย้อยหมอหมอย้อยก็หมอย้อยก็ชอบต๊อตติจริงๆอ่ะแต่พี่เปา
ฮะอะไรนะเดี๋ยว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 ใคร
แต่ว่ากูอ่ะรู้รู้สึกได้ว่าหมอย้อยอ่ะน่าจะชอบต๊อตตินะเว้ยเท่าที่กูรู้สึกอ่ะ
บอกแล้วว่าพี่เป็นแค่ทางผ่านตอนเนี้ย
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่
เรางั้นงั้นก็ควบคู่กันไปเลยเราสองสามคนอ่ะ
มันต้องอยู่สามคนไงเคมีเข้ากันไงคะเป็นแท็กซี่สนุกดีใช่ไม่มีอะไร
พี่หมอย้อยชอบปู่ป้าหนูเหรอ
ไม่ไม่ใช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 ่จะบ้าเหรอมันต้องอยู่ด้วยกันสามคนบอกเพิ่งรู้จักเขาได้ไม่นานเอง
เอาแล้วที่หมอมาสารภาพกับผม โอ ซี เรา
ไม่
ฮะ โอ ซีพี่เปาอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
แสดงว่าความจริงแล้วนะหรือว่านะ
ไม่สารภาพเรื่องไอ้ต่อย โอ ซี ไง
เอาไม่ บอกไม่เคยพูดครับไม่เคยพูดไม่เคยพูดครับ
ว่าแล้วทำไมช่วงนี้
เราต้องอยู่เป็นแก๊งเราต้องอยู่เป็นแก๊ง
เออจะพิมพ์ว่าเห็นเปิด message มาจะพิมพ์คิดถึงอะไรอย่างงี้ก็วางจะส่งไม่ส่ง
ไม่ใช่ไม่ก็แบบเหมือนกับว่ามันขาดคนใดคนหนึ่งไปไงครับใช่
ก็
คือ
ก็ผม
ต้องอยู่เป็นแก๊งสามคน
ไม่หัวใจมันว่างเปล่าไงครับต้องต้องการตติ
ขาดเธอมันเหงา
หรือเปล่า
ขาดเขาก็คงเสียใจอ่ะเนาะ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้
รักสามเศร้าไอ้เนี่ยรักสามเศร้าใช่ไหมตาเฉยรักสามเศร้าเนี่ย
เราเรา
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเหม่อแป๊บนึงนะครับหมอ
ไม่ใช่อารมณ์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 แบบ
ผมไปร้องไห้แป๊บนึง
ไม่ใช่ไม่ใช่อารมณ์แบบไม่อารมณ์แบบต่อให้เรามีร่มเขาก็พร้อมจะยืนตากฝนกับอีกคนที่ใช่อ่ะ
เย่
เย่
ได้อยู่ได้อยู่
อุ้มหน่อย
ไอ้ยา
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหนูหน่อยแม่
ความรักมันสวยงามที่คนที่ทำให้ความรักมันเรื่อง
มึงแดกให้หมดก่อนเถอะไอสัตว์เคี้ยวเคี้ยอยู่ตุ้ยกินอะไรอยู่ถามจริงกินอะไรกินอะไร
เป็นนม
กิน
อาปานส่งมาให้
ใครนะ
พูดเล่น
หมอ
ครับ
ไอเฉยอ่ะมันชอบไอฝันนะอันนี้พี่เปาบอกเลย
ฝันนี่คนไหน
ฝันดีไงที่เราเจอนะ
อ๋อคนที่เป็นตำรวจคน
ใช่
ผมชมพูใช่ไหม
จะไปตาม
ฝันแฟนเก่า
แล้วเป็นแฟนกันยังอ่ะ
รักเขาข้างเดียวไงประเด็นอ่ะ
อ้าวเราไม่บอกเขาอ่ะเขาจะรู้เปล่า
ไม่มีครับ
รักรักเขาข้างเดียวไงประเด็นอ่ะ
เนี่ยพี่เปา
เวลาเวลาฝันเขาตอบรับแล้วเสมันเออตาเสมันอันนี้ไงมันหยิ่งมันลีลาอย่างเงี้ยก็เลยเหลือรักเขาข้างเดียวใช่ไหมตาเส
ไม่เฉยแล้วที่ถามเลยถ้าอยู่ดีไอ้ฝันนะบอกว่าชอบทำไงอ่ะ
หืม
ชอบ <laughs> สำลักเลยเหรอใจเย็น
โอ้ไม่
เขาอาจจะชอบก็ได้
ไม่ไม่ไม่
ไม่ลองบอกดู
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนสนิทกันครับ
อ๋อไม่ได้คิดอะไรนะ
ใช่ถ้ากูว่าคิดไปแล้วจะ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 ภาพจุดจบแบบพี่เปาไงตอนที่เขาไม่เลือกเราอะ
อะไรนะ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 
อันนี้หลอกอันนี้หลอกด่าเบาๆนะหลอกด่า
อะไรนะอะไรนะ
ไม่ใช่ไม่มีอะไรพี่เป็นเรื่องอนาคตพี่
เอ้า
ไม่หมายถึงเรื่องพี่นะไม่ใช่ของเฉยนะของเฉยมันเป็นเพื่อนกันครับไม่มีเกินเลยไปกว่านี้
อ๋อโอเคโอเคโอเคที่เขาแซวๆกันก็ไม่ใช่เรื่องจริงนะ
ไม่ใช่เรื่องจริงครับแต่
ไม่ได้ดีแล้วเดี๋ยวตอมอก่อน
เดี๋ยวแล้ววันนั้นที่เมาเหล้ามาแล้วไอ้เนี่ย
นี่พี่คิดไปเองไม่มีนะ
ที่เมาเหล้าแล้วมาคุยกับที่โอซีอ่ะ
อุ้ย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 
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
มันจะได้เคลียร์ๆกัน
คืออะไรอ่ะ
เอาจิสาบานพี่เตาพี่เปาก็ตายฟรีบริษัทให้เฉยเซ็นเซ็นไว้แล้วเซ็นไว้ไหมล่ะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ดูดิดูดิดูดิ
พี่งั้นผมขอตัวนะพี่
ไอ้เจอกันยุตาเจอกัน
ครับ
ยุตายุตาหาที่
หมอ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 
คะว่าไงคะ
เราไปวัดกันไหมเราไปเยี่ยมฮิโรชิกันไหมกับ เอ็น ที อาร์ กันไหม
ฮิโรชิคนไหนอ่ะ
แก๊งแก๊งแก๊ง
ไปสิอยากไปเปล่าไปเปล่า
ไปเที่ยววัดกันไหม
ได้ได้หมดพี่เปาไปไหนไปหมดเลยครับ